สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน EP ที่ 5 ซึ่งวันนี้นะคะมายจะมาคุยให้ฟังถึงเรื่องของนาฬิกาและการลงทุนค่ะ ถ้าพูดถึงการลงทุนแล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะนึกถึงหลากหลายอย่างมาก แต่วันนี้เนี่ยค่ะ เราจะมาโฟกัสกับสิ่งที่เรียกว่า passion investment passion investment คืออะไร มันคือการลงทุนกับสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เรา appreciate อะไม่ว่าจะเป็นตัวภาพเขียน ตัวไวน์ หรือว่าบางคนอาจจะชอบ classic car แล้วก็แน่นอนว่านาฬิกาเนี่ยเป็นหนึ่งใน passion investment แต่ถามว่าแล้วนาฬิกามันพิเศษกว่าอย่างอื่นยังไง คือมายคิดว่านาฬิกามันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงของ personality ของเราได้ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ติดตัวเราไปได้ตลอด มันเลยทำให้นาฬิกาเป็น passion investment ที่โดดเด่นกว่าละกันนะในความคิดของมายโดยนาฬิกาที่เลือกมาวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือยังเป็นนาฬิกาที่ยังพอหาซื้อได้ในปัจจุบัน แล้วก็ใน 5 ปีที่ผ่านมาเรามีการหาข้อมูลมาแล้วว่ามันมีเทรนด์ของราคาที่ค่อนข้างดี แต่อย่างที่ทราบกันก็ในการลงทุนหรือเรื่องของราคาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าวันนี้มีเรือนไหนบ้างแล้วก็เราเลือกมาในส่วนที่เราคิดว่ามันน่าสนใจละ ก็มาดูกันเลยค่ะว่ามีเรือนไหนกันบ้าง มาเริ่มกันที่กลุ่ม Rolex นะคะสำหรับ Rolex เองเนี่ยจริงๆ เราก็มีรุ่นที่ฮอตฮิตหลายรุ่นมาก ส่วนตัวที่เราจะเลือกมาเนี่ยเราจะเลือกรุ่นที่เราเรียกว่าเป็น Top Tier หรือ Top Performer ละกัน ก็คือตัวที่มีราคาค่อนข้างแบบสูงขึ้น แล้วก็มี High Demand มากกว่าตัวอื่นๆ ซึ่งเราจะเริ่มกันจากที่ Submariner หน้าเขียวหรือว่าที่เราเรียกสั้นๆกันว่า Hulk นั่นเอง เรื่องราวของ Submariner สีเขียวเนี่ยนะคะมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 2003 กับตัวที่เราเรียกว่า Kermit ตัว Kermit นะคะตั้งแต่สมัยนั้นมันจะเป็นตัวหน้าปัดดำแล้วก็ขอบเขียว แต่ในเมื่อปี 2010 นี้เองก็คือเราเรียกว่าเป็นยุคที่ Rolex เขาเปลี่ยนยุคละกัน ก็คือเขาเปลี่ยนจากขอบฟิล์มเนี่ยเป็นขอบเซรามิก แล้วก็ได้มีการพัฒนาจากตัว Kermit เนี่ยค่ะมาเป็นตัว Hulk ก็คือเปลี่ยนจากหน้าปัดสีดำมาเป็นหน้าปัดสีเขียว เพราะฉะนั้นตัว Hulk เนี่ยค่ะเขาก็จะมีทั้งหน้าปัดเขียวแล้วก็ขอบเขียวเลยก็คือ total green เลย ซึ่งตัวนี้นะคะก็ไม่ได้แพ้ Kermit เลยในส่วนของการที่ได้รับความนิยม ตัว Hulk ก็คือได้รับความนิยมเป็นอย่างดีเลย ในส่วนของราคานะคะ ตั้งแต่ปี 2016 ถึงต้นปี 2020 เนี่ยก็ขึ้นมาถึง 60% เลยทีเดียว แต่ความน่าสนใจอะค่ะก็คือเป็นในช่วงที่กันยาที่ผ่านมานี้เองก็คือในช่วงกันยาเนี่ย Rolex เขามีการปรับโฉมใหม่ของนาฬิกาหลายรุ่นมากๆ ซึ่งตัว Hulk ก็เป็นหนึ่งในนั้น ตัว Hulk เนี่ยค่ะมันเปลี่ยนโฉมจาก ตัวที่เป็นหน้าปัดแล้วก็ total green อะกลายเป็นแบบคล้ายๆ Kermit อีกรอบอะก็คือเป็นหน้าปัดดำแล้วก็ขอบเขียวทำให้ตัว Hulk ที่เราพูดถึงกันมันกลายเป็นตัวที่เป็น total green ตัวเดียว แล้วก็เป็นตัวที่ discon ไปแล้ว ราคาเนี่ยก็ขึ้นไปสูงถึงแบบ 600,000 เลย ก็คือเมื่อเทียบกับปี 2016อะก็ขึ้นมา 100% เลย ก็น่าลุ้นมากๆว่าปีนี้ค่ะ มันก็จะไปปิดอยู่ที่เท่าไหร่ ก็มาร่วมลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะคะ มาต่อกันที่อีกรุ่นนะคะที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยก็คือ GMT ที่มีขอบสีน้ำเงินดำหรือที่เราเรียกกันว่า GMT Batman นั่นเอง ของ GMT Batman นะคะก็ได้เริ่มมาตั้งแต่ปี 2013 เลย ตัวปี 2013 เนี่ยค่ะเป็นปีที่ Rolex ได้พัฒนาขอบเซรามิกจากสี plain ๆเนี่ยมาเป็นสี two-tone ในครั้งแรก ซึ่งก็ออกมาครั้งแรกเนี่ยก็เป็นสีแบบแบทแมนเลย ซึ่งก็ถือเป็นอะไรที่ใหม่มากในช่วงนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Rolex ก็ได้พัฒนาแบบ two-tone มาเป็นสีอื่นๆ ก็อย่างเช่นที่เราเห็นกันก็จะเป็นทั้ง Pepsi หรือว่า Root Beer แต่ตัวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นตัว Batman นั่นเอง สำหรับตัว GMT 2013 ที่เราพูดกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ได้ discon หรือเลิกผลิตไปแล้ว เพราะว่าในปี 2019 เนี่ยค่ะ Rolex เขาได้มีการปรับโฉมของตัว Batman ใหม่เนาะ คือจริงๆ เนี่ยรายละเอียดในการปรับเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตัวที่เห็นได้เด่นชัดเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสาย เขาก็จะเปลี่ยนจากสายแบบเดิมเนี่ยมาใช้สายแบบ Jubilee สิ่งที่ต่างเลยจริงๆอ่ะคือสาย Jubilee มันจะมีความละเอียด ดูมีความแบบเนี้ยบกว่า มีความ smart กว่า ซึ่งก็ไม่แปลก เพราะว่าทำให้แบบคนที่ชอบ GMT ในลุคที่มันมีความสปอร์ตมากกว่า ก็ยังชอบใน GMT รุ่นที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ ฉะนั้นนะคะมันก็เลยจะส่งผลต่อราคาเนาะสำหรับราคาในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ขึ้นมาถึงประมาณ 60%เลยทีเดียว ในช่วงราคาในปี 2020 เนี่ยค่ะ ก็แตะอยู่ที่ 480,000 เลยค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ในกลุ่มของนาฬิกา Rolex ก็คือ daytona นั่นเอง หลายๆคนที่ติดตามมาหลาย EP นะ ก็จะเห็นว่าเราพูดถึง daytona เนี่ยแบบทุก EP เลย แต่ก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน เพราะว่า daytona จริงๆ เขามีความน่าสนใจเนี่ยในหลากหลายแง่มุมมาก ซึ่งวันนี้นะคะในมุมของการลงทุนเนี่ยก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลย daytona เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาของ chronograph จาก Rolex ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่ daytona หมายว่ามันเป็นจุดที่แบบลงตัวมากๆ ระหว่างความสปอร์ตกับความ luxury คือมันมีความแบบมีความเท่ในขณะเดียวกันก็มีความหรูอยู่ในตัว อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเนี้ยได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน แต่ว่ารู้ไหมคะว่าแต่ก่อนอ่ะจริงๆแล้วตอนแรกที่ daytona ออกมา มันไม่ได้รับความนิยมเลยนะ เพราะว่าเขาออกมาในช่วงที่โอเมก้าเนี่ยเซียนแล้วก็แบบ popular มากในนาฬิกา chronograph แต่ด้วยดีไซน์ต่างๆที่พูดไปก็ทำให้ยุคใหม่เนี่ย daytona ได้รับความนิยมสูงอย่างที่บอกไป ส่วนตัวที่เราเลือกมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Daytona Steel หลักๆอะค่ะหน้าปัดก็จะเป็นสีขาวกับสีดำแหละ และถ้าพูดถึงการลงทุนแล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยค่ะ ตัวสีขาวก็จะขึ้นมามากกว่าตัวสีดำนิดนึง แต่ก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันแหละ โดยที่จาก 5 ปีที่แล้วจนถึงปี 2020 เนี่ยราคาก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆกัน แต่ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเห็นว่าเฮ้ยเมื่อเทียบกับ GMT หรือตัว Hulk ที่พูดถึงเนี่ยทำไมมันไม่ได้ขึ้นมาเยอะเลย แต่ว่าความน่าสนใจอะค่ะ คือมันเป็นเรือนที่ ราคากระโดดขึ้นจากราคาในช็อปแบบเยอะมากที่สุดเลย ราคาในช็อปเนี่ยนะคะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 450,000 เท่านั้นเอง แต่ว่าราคาล่าสุดเลยเนี่ยค่ะก็จะพุ่งขึ้นไปสูงถึงแบบ 800,000 หรือแบบช่วง 700,000 กว่า 800,000 เลย ก็ถือว่าเป็นนาฬิการุ่นที่มีราคาขึ้นสูงมากๆเลยอีกตัวหนึ่งค่ะ มาถึงกลุ่มแบรนด์ Holy Trinity บ้างนะคะ เราจะเริ่มกันที่ Audemars Piguet หรือ AP นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือ AP Royal Oak Ref 15400 หน้าปัดสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะไม่ได้มีการพูดถึงไปแล้วใน EP ที่ 3 ใครยังไม่ได้ไปดูก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนในวันนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะมาพูดถึงตัวนี้ในมุมของการลงทุนกันบ้าง ซึ่งตัวนี้นะคะเกริ่นสั้นๆละกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ 3 ไปเนาะคือ Royal Oak เนี่ยค่ะถือว่าเป็นตัวที่ เป็นตำนานของ AP เลยก็ว่าได้ ด้วยว่าแต่ก่อนเนี่ยค่ะ ในตลาดอะมันไม่ได้มีนาฬิกาที่เป็นแบบ segment sport luxury watch ไม่ว่ามันอาจจะเป็นแบบ dress watch ที่ดูเนี้ยไปเลย แล้วก็มีราคาแพงหรือว่า sport watch แต่ก่อนเนี่ยก็จะค่อนข้างมีราคาถูกที่แบบดูเท่ๆ แต่ว่า AP อ่ะเขามาเปิด segment ที่เป็น sport luxury watch แล้วก็ทำให้ตัว Royal Oak เนี่ยเป็นตัวที่ สร้าง segment นี้ขึ้นมา สร้าง segment ที่นาฬิกามันดูมีความเท่ มีความสปอร์ตในขณะเดียวกันก็มีความ luxury อยู่ ถามว่ามันดู luxury ยังไงก็คือด้วย finishing แล้วก็ด้วยกลไก แล้วก็ด้วย quality ของแบรนด์ Audemars Piguet เนี่ย มันก็จะทำให้ establish ตรงนี้ได้มาขึ้นอย่าง strong มาก ๆ เลย ในส่วนของดีไซน์นะคะ 15400 ตัวนี้เนี่ยก็keep ความ iconic เดิมตั้งแต่ที่ AP Royal Oak เปิดตัวเลย ก็คือหน้าปัดทรงแปดเหลี่ยมนั่นเอง ตัวนี้นะคะไม่จริงๆ เป็นตัวที่ไม่ชอบที่สุดในหมู่ Royal Oak เลยก็ว่าได้ เพราะว่าด้วยความที่หน้าปัดเนี่ยค่อนข้าง clean แล้วก็เรียบแล้วก็มีความคลาสสิกอยู่ ในส่วนของราคาค่ะ ก็เป็นตัวที่ถือว่าราคากระโดดมากเลยทีเดียวในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนาะ คือในปี 2019 เนี่ยค่ะ Royal Oak ได้ออก 15500 มาแทน 15400 แล้วก็ทำให้ 2 ตัวนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง แล้วก็ราคาเนี่ยขึ้นสูงขึ้นไปพร้อมๆกันเลย จาก 5 ปีที่ผ่านมาก็กระโดดขึ้นมาประมาณ 100%ก็คือจาก 500,000 มา 1 ล้านบาทในปัจจุบัน ก็เป็นอีกตัวที่ราคาพุ่งขึ้นสูงมาจนน่าตกใจเลยจริงๆค่ะ ถึงตัวถัดไปนะคะก็คือ Patek Philippe Aquanaut นั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะออกมาตั้งแต่ปี 1997 โดยแรงบันดาลใจในการออกแบบนะคะมันก็มาจาก Patek Philippe Nautilus นั่นเอง ส่วนที่แตกต่างหลักๆ ระหว่าง Aquanaut กับ Nautilus ในเรื่องของแบบ appearance ก็คืออย่างแรกเลยก็คือตัวหน้าปัด โดยหน้าปัดของ Aquanaut เนี่ยค่ะก็จะมีทรงแปดเหลี่ยมแบบโค้งมน แล้วก็ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ 2 ที่ต่างกันเลยมากๆ ก็คือ Aquanaut จะเป็นสายยาง ตอนแรกเนี่ยที่ Aquanaut ออกมา หลายๆคนก็มีความ question เนาะว่าเฮ้ย มันจะใส่ยังไงจะ match ยังไง เพราะว่ามันออกมาในยุคที่คนน่ะนิยมแต่งตัวแบบ smart มากๆ ก็จะเป็นแบบแนวเสื้อเชิ้ตสูทไทต่างๆ เพราะฉะนั้นแต่ก่อนมันก็จะได้ไม่ได้รับความนิยมมาก แต่ในยุคสมัยนี้ค่ะ โดยยุคสมัยของนาฬิกา ยุคสมัยของการแต่งตัวของคนน่ะมันเปลี่ยนไปเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าคนก็จะแต่งตัว smart casual มากขึ้น อาจจะด้วย tech company ด้วยหรือเปล่าที่แบบเราเห็นอย่าง Mark Zuckerberg หรือ Steve Jobs ที่ทุกคนแบบ look up แล้วก็ admire แบบใส่เสื้อยืด แล้วก็สวมด้วยสูทคลุมทับแบบสวม sneaker ขึ้นเวที มันก็เฮ้ยมันก็ดู cool ได้ casual ก็ดูแบบ น่าสนใจได้ เพราะฉะนั้นยุคนี้ถือว่าเป็นยุคของ Aquanaut เลยจริงๆนะ ก็อาจจะส่งผลเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ราคาของ Aquanaut เนี่ยค่ะ ขึ้นสูงมากแล้วก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยราคาในปี 2020 นะคะ ก็อยู่ที่ 1.1 ล้านบาทเลยทีเดียว ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆ เป็นความลงตัวทั้งในเรื่องของแบบดีไซน์ ยุคสมัย แล้วก็ราคาเนี่ยเป็นตัวที่มีกระแสที่ดีแล้วก็น่าสนใจ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าใครอยากที่จะลงทุนแล้วก็ชอบแนว Smart Casual เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่เรือนสุดท้ายนะคะ ก็คือ Patek Philippe Nautilus นั่นเอง ใครที่ถือเรือนนี้อยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณคือผู้ชนะ คือตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เป็นสุดยอดนาฬิกาของการลงทุนเลย คือเรื่องของดีไซน์เนี่ยไมค์ขอไม่พูดถึงเนาะ เพราะว่าเราได้มีการพูดถึงไปแล้วใน EP ที่ 3 จริงๆในการที่ราคาจะขึ้นนะคะ มันประกอบไปด้วยหลายปัจจัยสำหรับนาฬิกาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบรนด์ ตัววัสดุ ตัวเรื่องราว ตัวรายละเอียดการเก็บงานต่างๆ แต่ว่า ถือว่าตัวนี้ nautilus หมายว่ามันครบถ้วนแล้วก็โดดเด่นในทุกๆ angle ที่พูดมาเลย ทำให้ส่งผลต่อราคาที่ขึ้นสูงอยู่ตลอดเวลาเลย ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งอะค่ะที่มีผลต่อราคาเนี่ยก็คือเป็นเงื่อนไขของการซื้อ คือในการที่จะซื้อ nautilus เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเดินเข้าช็อปแล้วก็สามารถซื้อได้เลยเนาะ มันจะต้องอย่างแรกเลยก็คือมีการติด waiting list หรือว่ามีการต้องซื้อ Patek Philippe เนี่ยในมูลค่าจำนวนหนึ่งก่อนที่จะถึงแบบซื้อ nautilus ได้ ด้วยเงื่อนไขพวกนี้ต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ nautilus เนี่ยเป็นอีกตัวที่หลายๆคนตามหา แล้วก็มีราคาที่สูงมาก แม้ว่าในวันนี้นะคะ Patek Philippe Nautilus เนี่ยยังไม่ได้ถูกยกเลิกการผลิตไป แล้วก็ยังมีการผลิตอยู่ แต่ว่าด้วยปัจจัยต่างๆ ก็ทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้นมาในกรอบ 5 ปีเนี่ยถึง 160% เลยทีเดียว ในปี 2020 เนี่ยค่ะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2 ล้านเลยทีเดียว นี่ก็คือเหตุผลนะคะที่ทำให้มายคิดว่า nautilus เนี่ยเป็นนาฬิกาสุดยอดแห่งการลงทุนเลยค่ะ จริงๆ ในส่วนของการลงทุนนะคะ ก็มีหลากหลายแบบและนาฬิกาก็เป็นหนึ่งในนั้น อย่างที่ทุกคนทราบว่าการลงทุนทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละ แต่ว่าในการลงทุนกับนาฬิกา ส่วนตัวมายคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่มีความสุขนะ คือมันเป็นการลงทุนกับ passion ของเรากับสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เรารัก มันไม่ใช่เป็นการลงทุนที่คุณมองในเรื่องของตัวเลขเพียงอย่างเดียวว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่มันเป็นการลงทุนที่คุณได้ลงทุนไปด้วย แล้วก็ appreciate กับสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณครอบครองไปด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับเรือนที่ไมค์พูดไปทั้งหมด ถ้ามีเรือนไหนที่ทุกคนตามหาอยู่ก็เชียร์นะว่าอยากให้ invest in your passion กัน แล้วส่วนคราวหน้านะคะมายจะมาคุยเรื่องนาฬิกาให้ฟังในแง่มุมไหนอีกก็ฝากติดตามมายกันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ